สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้เทียบกันไม่ติดวีระบอกอดสูใจอย่างยิ่ง หลังฟังการพูดประธานาธิบดีสหรัฐ คุณภาพสูงช่างต่างกับผู้นำไทย โดยเมื่อวันที่ 26 มกราคม ปี 2564 คุณวีระสมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเปรียบเทียบผู้นำไทยกับผู้นำสหรัฐ โดยได้ระบุว่าประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ทั้งที่มีรัฐธรรมนูญไม่กี่มาตรา แต่รัฐธรรมนูญไม่เคยถูกฉีกโดยกองทัพ สรุปรวมแล้ว อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนอย่างแท้จริง ทั้งผู้นำประเทศหรือประธานาธิบดี และประชาชนล้วนมีคุณภาพ จึงทำให้ประเทศชาติและประชาชนดำรงอยู่อย่างยิ่งใหญ่และมั่นคง นายโจไบเดนประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา พูดอย่างหนักแน่นและชัดเจนว่า หากเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนที่ทำงานกับท่านไม่เคารพเพื่อนร่วมงานข่มขู่หรือดูหมิ่นคนอื่น ไม่ทำงานรับใช้ประชาชน จะถูกไล่ออกตรงนั้นทันที ประธานาธิบดีและเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนต้องทำงานรับใช้ประชาชน เพราะประชาชนคือผู้จ่ายเงินเดือนให้ ดังนั้นทั้งประธานาธิบดีและเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนต้องปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความซื่อสัตย์และสุภาพ เมื่อเห็นผู้นำของสหรัฐอเมริกาเขามีคุณภาพเช่นนี้แล้ว มันให้รู้สึกอดสูใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับผู้นำของประเทศไทย เพราะช่างต่างกันชนิดเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย ผู้นำของไทยมันได้อำนาจมาจากแย่งยึดอำนาจการปกครองด้วยการทำรัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญแล้วทำการสืบทอดอำนาจตลอดมามันใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงประชาชน ทั้งที่มันก็กินเงินเดือนของประชาชน มันไม่ได้ปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความซื่อสัตย์และสุภาพ ตลอดเวลาที่ผ่านมา 6 ปี การทุจริตเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือ ตรวจสอบและลงโทษพวกมันก็ไม่ได้ด้วย เมื่อประชาชนไม่พอใจ ลุกขึ้นมาขับไล่มันให้ออกจากอำนาจ แทนที่มันจะรู้สึกสำนึกตัว มันกลับทวงบุญคุณเสียมากมาย วางท่าเป็นนักเลงโตข่มขู่คุกคาม ใช้วาจาสามหาวกับประชาชน แฮชแท็ก ส้นทีนจริงๆ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เผด็จการไทยมันมีอำนาจลึกลับคอยยกหางให้ท้ายมัน จึงได้กร่างและวางกล้ามกับประชาชนมากขนาดนี้ มองผู้นำบ้านเขาแล้วย้อนกลับมามองของบ้านเราต่างกันราวใบหน้ากับฝ่าเท้า มันทะนงตนในอำนาจของมันทั้งโอหังสามหาวจริงๆ ประเทศไทยอำนาจบริหารประเทศถูกควบคุมโดยกลุ่มทุน มันจึงไปไม่ถึงไหนเสียที จริงค่ะ ทัศนคติบุคลิกภาพนายกไทยแย่มากๆ มีอยู่มีกินด้วยเงินภาษีจากประชาชน แต่กลับมาทวงบุญคุณไม่จบไม่สิ้น ไม่รู้เป็นหนี้บุญคุณอะไรกันนักกันหนา ภาคประชาชนเราต้องช่วยกันนะคะ อย่าเอามันไปเปรียบเทียบกับเขาเลย มันคนละเกรด เทียบกับเสาไฟ เสาไฟก็ยังมีค่ากว่ามันเลย เสาไฟให้ส่องแสง ให้หลอดไฟสว่าง มันส่องมีแต่ความมืดมิดให้กับประเทศ ระบบของไทยมันสามารถดันคนปากหมาเป็นผู้นำได้ ระบบมันชั่วตั้งแต่แรกแล้วครับ แค่สมองก็ต่างกันลิบๆ แบบฟ้ากับเหวแล้วครับ งานนี้ประยุทธ์มีหน้าจ่อยแน่ ผู้เชี่ยวชาญมองรัฐบาลใหม่สหรัฐโจไบเดนจะสนใจไทยมากขึ้นในเรื่องของประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน งานนี้อเมริกากลับมาแล้วและพร้อมจะนำพาโลกไม่ใช่ถอยออกจากประชาคมโลก คือคำมั่นสัญญาที่นายโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 46 ได้กล่าวในสุนทรพจน์หลังสาบานตนเข้ารับตำแหน่ง ซึ่งเรียกร้องให้ชาวอเมริกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และจะปกป้องรัฐธรรมนูญและประชาธิปไตยของประเทศ อดีตเอกอัครราชทูตไทยในสหรัฐ นักวิชาการไทยด้านอเมริกาศึกษา และนักสิทธิมนุษยชนของไทย ได้มองว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดน จากพรรคเดโมแครต จะให้ความสำคัญกับเรื่องของประชาธิปไตย และสิทธิเสรีภาพของประชาชนในประเทศไทย มากกว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกัน ที่ให้น้ำหนักความสัมพันธ์ไปที่การทหารและการค้า ในขณะที่นายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่านายไบเดนจะให้ความสำคัญกับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เนื่องจากเป็นภูมิภาคที่มีขนาดใหญ่ และสหรัฐก็ตั้งอยู่ในภูมิภาคนี้ และนโยบายของนายไบเดน 17 รายการนั้นสอดคล้องกับสิ่งที่ไทยดำเนินการอยู่เช่น สภาพอากาศโลกที่เปลี่ยนแปลง เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียวเป็นต้น ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประพี อภิชาติสกล อาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้ประเมินว่า การต่างประเทศจะเป็นประเด็นหลักที่นายไบเดนจะกลับมาให้ความสำคัญ ซึ่งอาจจะเสมือนว่าเป็นโอบามาภาคที่2ก็ได้ สิ่งที่จะเอากลับมาแน่นอนตามสไตล์เดโมแครตก็คือการเจรจา ทางด้านการค้า การทูต การหาพันธมิตร หรือการแสวงหาความร่วมมือระหว่างประเทศ การกลับมาจัดระเบียบโลกของเราใหม่ทั้งเศรษฐกิจ การค้า การเมือง สิ่งแวดล้อม อุปนายกสมาคมอเมริกาศึกษาในประเทศไทย ได้กล่าวกับ BBC ไทย และเสริมว่ารัฐบาลไบเดนจะเน้นการแสวงหาพวกพ้อง ผ่านองค์การระหว่างประเทศเพื่อให้สามารถกลับไปเป็นผู้นำโลกได้อีกครั้ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประพีมองว่าการกลับมาหาพันธมิตรในเอเชียโดยเฉพาะไทย ทั้งโอกาสและความน่ากังวลที่ไทยต้องระมัดระวัง และรักษาระดับความเหมาะสมให้ดี ในขณะที่ไทยได้ประโยชน์ทางการค้ากับจีน แต่สงครามการค้าระหว่างจีนและอเมริกาจะเดินหน้าต่อไป ภายใต้รัฐบาลไบเดน America First ของทรัมป์อาจจะดูแข็งกร้าว ถ้าไม่มีประโยชน์กับเขา เขาก็ไม่เอา เพราะเขาเป็นนักธุรกิจ แต่ของไบเดนยังคงมีการเจรจา พูดคุยได้บ้าง อย่างนโยบาย Buy American อาจไม่ได้กีดกันการค้ามากอย่างทรัมป์ แต่เขาจะสร้างระเบียบมากมายต่างหาก เพื่อให้คนอื่นมาร่วมมือกับเขา โดยนายกสิทธิ์ ภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซี เห็นว่าการกลับสู่เวทีพหุภาคีของสหรัฐจะช่วยแก้ปัญหาสำคัญของโลกได้ เช่น โรคระบาดข้ามพรมแดน โลกร้อน ผู้ลี้ภัย ความรุนแรงสุดโต่งด้านความเชื่อและศาสนา โดยมีสหรัฐเป็นผู้นำและส่งเสริมความร่วมมือกันระหว่างประเทศ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประพีเห็นว่าความต้องการกลับมาเป็นพี่ใหญ่ในสังคมโลกครั้งนี้ของอเมริกา โดยให้ความสำคัญกับประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน จึงเป็นช่วงเวลาที่ไทยต้องหันกลับมามองตนเองว่าเราเป็นเด็กดีเพียงพอแล้วหรือไม่ เขาส่งออกประชาธิปไตย เขาจะเน้นเรื่องสิทธิมนุษยชน ที่เราก็อาจจะเคยมีข้อพิพาทกับเขามาก่อน ทางลิขสิทธิ์ ทรัพย์สินทางปัญญา แรงงาน เราต้องทำให้ถูกต้องตามระเบียบข้อตกลง เรามีตรงนี้ที่เราต้องกังวล 4 ปีที่ผ่านมาทรัมป์ไม่ได้แตะเราเหมือนครั้งโอบามาเลย ในรายงานประจำปีเรื่องสถานการณ์การค้ามนุษย์ทั่วโลกของรัฐบาลสหรัฐ ไทยได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในกลุ่มที่ 2 บัญชีรายชื่อประเทศที่ต้องจับตามอง หรือ Tier 2 Watch List ในรายงานปี 2016 และ 2017 โดยเมื่อปี 2016 สหรัฐได้ยกระดับไทยให้ดีขึ้นหลังจากที่อยู่ในกลุ่มที่แย่ที่สุด คือบัญชีประเภท 3 หรือ Tier 3 เมื่อปี 2014 และ 2015 ด้านนายสุนัย ผาสุขที่ปรึกษาของ Human Rights Watch ประจำประเทศไทย ได้กล่าวกับ BBC ไทยว่า ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว พรรคเดโมแครตหันมาให้ความสำคัญกับสถานการณ์ของไทยที่เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน หลังจากที่ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติของพรรค รีพับลิกันไม่ดูดำดูดีในประเด็นเหล่านี้เลยในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา เมื่อต้นเดือนธันวาคม สมาชิกคณะกรรมาธิการหรือกมธ.การต่างประเทศ วุฒิสภาสหรัฐ พร้อมด้วยวุฒิสมาชิกกลุ่มหนึ่ง ออกโรงสนับสนุนการต่อสู้ของขบวนการ เรียกร้องประชาธิปไตยของไทย รวมทั้งเรียกร้องรัฐบาลไทย ให้ปล่อยตัว หยุดดำเนินคดี และหยุดคุกคามนักกิจกรรมทางการเมือง ที่เคลื่อนไหวอย่างสันติ เอกสารข่าวที่เผยแพร่บนเว็บไซต์ของกมธ.การต่างประเทศของวุฒิสภาสหรัฐ เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ระบุว่าวุฒิสมาชิกบ๊อบ เมเนเดส และดิก เดอร์บิน ซึ่งเป็นสมาชิกของกมธ.การต่างประเทศ พร้อมด้วยวุฒิสมาชิกอีก 7 คน หนึ่งในนั้นก็คือ คุณแทมมี่ ดักเวิร์ธ สวอเมริกันเชื้อสายไทย ได้เสนอให้วุฒิสภามีมติ 5 ข้อ ต่อกรณีการชุมนุมของขบวนการเรียกร้องประชาธิปไตยในไทย ประเทศไทยเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งของสหรัฐ ทั้งในด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจ คนไทยมีประวัติศาสตร์ของการพัฒนาประชาธิปไตย ดิฉันขอเรียกร้องให้ผู้นำไทย รับฟังเสียงประชาชน และยึดหลักการประชาธิปไตยไว้ให้เป็นหัวใจสำคัญของรัฐบาล สวอเมริกันเชื้อสายไทยได้กล่าวในแถลงการณ์ โดยนายสุนัยเห็นว่านี่เป็นสัญญาณว่าสหรัฐจะมีท่าทีที่เปิดเผยมากขึ้นในเรื่องประชาธิปไตยของไทย และสิทธิแรงงาน โดยก่อนหน้านี้อาจจะมีการพูดคุยกันในหลังฉาก โดยมีท่าทีที่ไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะ แต่ตอนนี้คาดเดาได้ว่าจะมีการปรับนโยบาย เป็นนโยบายที่มีการพูดเสียงดังๆ ออกสู่สาธารณะด้วย สหรัฐจะแสดงท่าทีในเรื่องของการปราบปรามประชาธิปไตยในประเทศไทย ก็คงจะออกมาเรียกร้องให้มีการเปิดพื้นที่ให้ฝ่ายที่เห็นต่าง ใช้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานได้อย่างปลอดภัย นายสุนัยกล่าว ด้านนายกสิทธิ์อดีตทูตไทยในสหรัฐมีความเห็นคล้ายกันในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยมีรัฐประหาร 2 ครั้ง และปัจจุบัน รัฐธรรมนูญของเรายังเปิดโอกาสให้ทหารได้มีบทบาททางการเมืองอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นจะกระทบไทยในแง่ว่าเขาจะไม่เอาด้วย เพราะมันไม่เป็นประชาธิปไตย ซึ่งไม่ใช่แค่เพื่อผลประโยชน์ของสหรัฐ แต่เป็นประโยชน์ของคนไทยที่ควรได้มีสิทธิเสรีภาพที่พึงจะมี และควรจะมีสิทธิเสรีภาพที่ทัดเทียมกับคนอเมริกัน เขาก็เป็นแนวร่วมกับนักประชาธิปไตยของไทย และต่อต้านเผด็จการทุกรูปแบบ และก็เป็นโอกาสของเราที่เราจะได้ทบทวนตัวเอง ที่ผ่านมาเราปิดหูปิดตาเรื่องประชาธิปไตย นายกสิทธิ์กล่าวกับ BBC ไทย โดยนายสุนัยมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลทรัมป์และรัฐบาลประยุทธ์ไม่ได้ขับเคลื่อนผ่านกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ แต่ขับเคลื่อนผ่านกระทรวงกลาโหมเป็นหลัก เป็นความสัมพันธ์ที่เชื่อมระหว่างฝ่ายทหารกับทหาร แล้วขยายผลมาเป็นมิติอื่นๆ แล้วก็มีความสัมพันธ์ในส่วนของนักลงทุนของประเทศ แต่มิติด้านกระทรวงการต่างประเทศซึ่งจะมีนัยยะเรื่องค่านิยม ถูกผลักออกมาเป็นแถวที่2หรือ3เลยด้วยซ้ำ ภาพที่เราเห็นในยุคที่ผ่านมาของทรัมป์เป็นการกระชับความสัมพันธ์กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือเป็นการกระชับความสัมพันธ์กับกองทัพไทย เราจะเห็นภาพคนอย่างพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ได้รับเชิญไปเยือนในกิจกรรมสำคัญของทางสหรัฐบ่อยๆ นายสุนัยตั้งข้อสังเกตว่าระหว่างการดำรงตำแหน่งของนายดีซอมบรีตัวเขามุ่งคบค้าสมาคมกับรัฐบาลกองทัพและภาคธุรกิจ แต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดหรือไว้วางใจกันได้กับภาคประชาสังคมและฝ่ายเรียกร้องประชาธิปไตย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ